ทางอีสานเห็นว่าโดนหนัก
หนักเลยนะคะหลายพื้นที่เนี่ยโดนพายุฤดูร้อนใช้คำว่าถล่มอีสาน
คือหลังคาบ้านปลิวกันไปหมดเลยเนี่ยดูเนี่ยเหลือแต่
นะคะ
นี้ยังมีตรงผนังอยู่เหลืออยู่ข้างบนไม่เหลือเลยนะคุณปุ้ย
ใช่คืออันนี้แค่ความเดือดร้อนที่มันเกิดจากตัวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะแต่บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าทางภาคอีสานเนี่ยพอมันเกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยนะคะ คือผนังบ้านที่เป็นตัวก่ออิฐนะคะ
ครับ โอ้แล้วน้องอายุไม่เยอะเลยน่าจะ12 ขวบมันถ้าจำไม่ผิดอันนี้ที่ไหนก่อน
12 ขวบน้องผู้หญิง ที่แรกก่อนนะคุณผู้ชมที่จังหวัดชัยภูมิค่ะคุณผู้ชมจุดหลักๆเนี่ยที่พายุฤดูร้อนถล่มเนี่ยก็คือในพื้นที่ตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงของชัยภูมินะคะชาวบ้านเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลย หลังคาพังเสียหายแบบเมื่อสักครู่ค่ะต้นลำไยเนี่ยมันโค่นหักทับบ้านแล้วก็หลังคาบ้านของประชาชนนะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย สายไฟขาด
ดีๆนะเสาไฟฟ้ามันไม่หักโค่นมาด้วยอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
เนี่ยต้นลำไยต้นนี้ค่ะบ้านพังราบเป็นหน้ากองเลยนะคะคุณนิกรหนองคำพาเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่1ตำบลหนองแวงเนี่ยบอกว่าคือหลังคาบ้านเนี่ยถูกแรงลมเนี่ยมันปลิวยกไปทั้งหลังเลยอะค่ะแผ่นสังกะสีปลิวว่อนตกเกลื่อนระเนระนาดริมถนน ส่วนที่กระท่อมของคุณเตียงกระทุ่มนอกเนี่ยเป็นชาวบ้านหมู่12นะคะที่ตำบลหนองแวงเหมือนกัน โอ้น่าเห็นใจมาก
นี่ ยังไง ก่อนหน้านี้ยังไงบอกจะมาลงหลักปักฐานที่นี่จะมาเฝ้าคราวนี้ก็เลยไปให้ช่างอ่ะเขาทำเหมือนกับกระท่อมขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาแผงโซลาร์เซลล์มาติดจะได้มีไฟใช้ปรากฏมาเจออีกทีอยู่ไหนก่อน
คือ ค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ ใช่ ไม่ได้ใช้
เนี่ยเหลือแต่โครงที่เป็นฐาน
เฮ็ดบ่ไหวแล้วพุ่นล่ะเบิ่งมันเจิดไป
ค่ะเห็นใจคุณป้ามากเลยนะคะคุณป้าบอกว่าลงเงินไป 40,000 กว่าบาทนะคะคิดว่าจะใช้
ไกลๆพุ่นน่ะลงทุนอีกก็บ่น้อยอีกเด้น่ะเนาะ
นู่น
ทุ่งนาตรงนี้แหละ
อยากให้มาซอยเหลืออยู่
ทางขวามือนู่นไง นู่น
แต่ตน
นั่นน่ะ
ไปเรียงกันอยู่ตรงนู้นน่ะ
ผู้เฒ่าเด้น่ะผู้เฒ่าเป็น
เนี่ยค่ะ
นั่นน่ะแผงโซลาร์เซลล์
เจ้าของนะ
คิดว่าจะใช้ทุ่งนาตรงนี้แหละทำมาหากินนะคะพี่
อายุ
โอ้
กิตคุณผู้ชม
76 แล้ว
คุณยายบอกว่าฝันสลายเลยอ่ะพายุมันกระหน่ำแบบนี้ซัดโรงเรือนที่ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือโซลาร์เซลล์เนี่ยย่อยยับแบบนี้นะคะคุณยายบอกก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันใช้เงินเก็บที่มีมาทั้งชีวิตอ่ะ
อันนี้สิเฮ็ดไหวบ่บัดนี้ มันสิได้อยู่อีกบ่
40,000 กว่าบาทอ่ะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์อ่ะตอนนี้สิ่งที่อยากขอร้องคืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะลงพื้นที่ช่วยเหลือหน่อยได้ไหม
ก็เดี๋ยวดูกันไปที่ร้อยเอ็ดก็มีบ้านพังเสียหายไปร่วมๆ300หลังคาเรือนเหมือนกันนะคุณผู้ชมในพื้นที่อำเภอเมือง รวมไปถึงที่อำเภอจังหารแล้วก็อำเภอธวัชบุรี
ค่ะ
อย่างที่ตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารเนี่ย บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายไปเบื้องต้นก่อนนะครับ281หลังคาเรือนมีเสาไฟฟ้าล้ม14ต้นบนถนนทางหลวงชนบท2020สายบ้านเปลือยตาลบ้านป่าน เบื้องต้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาจังหารลงพื้นที่ตรวจสอบดำเนินการแก้ไขให้ สอบถามไปยังนายทองแดงปักษาชาวบ้านตำบลดงสิงห์บอกพายุพัดหลังคาบ้านหายไป ตัวเองเกิดมา70 ปี
ค่ะ
บอกพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกนี้เนี่ย แรงที่สุดไม่เคยเห็นแรงเท่านี้มาก่อนตั้งแต่เกิดมาอายุ70
โอ้
ปีก็ไม่เคยเห็นนะ
แสดงว่าแรงมากนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่เนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้นะคะไปดูศรีสะเกษกันหน่อยศรีสะเกษเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะคุณผู้ชมพายุถล่มเนี่ยหนักๆ11 อำเภอ16 ตำบล63 หมู่บ้านประชาชนพี่น้องชาวศรีสะเกษเนี่ยได้รับผลกระทบ333 ครัวเรือนนะคะบ้านเรือนเสียหายบางส่วนเนี่ย296 หลังคอกสัตว์โรงเรือนยุ้งข้าวเสียหายไป348 แห่งนะคะต้นไม้เองก็หักโค่นลงมาล้มทับถนนปิดการจราจรไปอีกนะคะคือคนในพื้นที่บอกว่ารถติดยาวเหยียดเลยนะคะแต่ว่าเอาล่ะเป็นต่างจังหวัดนะคะก็เลยทำให้การจราจรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัญหามากนักนะคะแต่ว่าก็ต้องมีการรีบย้ายต้นไม้ที่มันหักโค่นลงมาออกจากพื้นผิวการจราจรโดยเร็วนะคะล่าสุดค่ะในอำเภอภูสิงห์นะคะบอกว่าได้สั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เร่งตัดต้นไม้ที่ล้มทับถนนพร้อมกับมีการเร่งรัดสำรวจว่าพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายอะไรอย่างไรบ้างเพื่อ
ครับ
ต้องมีการจ่ายเงินเยียวยาไงบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนตามระเบียบของราชการต่อไปนะคะ
ครับ ที่ขอนแก่นจะมีในพื้นที่ตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนหนักที่สุดทั้งอำเภอเลยนะครับเพราะว่าสร้างผลกระทบไปเนี่ยร่วมๆ250 หลังคาเรือนหลังคาบ้านเรือนประชาชนปลิวไปตามแรงพายุหลายหลังนางวนิชบุญตาอายุ50 ปีเป็นชาวบ้านบ้านหมู่8ตำบลบ้านต้น บอกช่วงเกิดเหตุมีทั้งลมมีทั้งฝนพัดกระหน่ำลักษณะเหมือนกับพายุงวงช้าง บ้านเสียหายเกือบทั้งหลังทรัพย์สินที่เสียหายไปตีเบื้องต้นเนี่ยบอก 250,000 นะ
ค่ะ
เนี่ยดูคุณผู้ชมนี่อันนี้ก็บ้านเขาข้างบนไม่มีสังกะสีปลิวหมดแล้วถึงบอกว่าเวลาเราจะเตือนพายุฤดูร้อนสักทีหนึ่งบางทีต้องไปตรวจเช็คหลังคาให้ดีว่ามันยึดอะไรโครงสร้างมันแข็งแรงไหมเพราะบางทีมันพัดเปิดทีก็เสียหายแบบนี้นะ
อ๋อ ค่ะ ไปหมดเลยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฝากนิดนึงนะคะพี่น้องชาวภาคอีสานเนี่ยท่านถ่ายรูป บ้านท่านที่ได้รับความเสียหายไว้นะคะเพราะว่าจะใช้ไอ้สิ่งเหล่านี้ภาพถ่ายเหล่านี้เป็นหลักฐาน
ครับ เวลาเยียวยาใช่ไหม
ในการขอรับเงินเยียวยา